ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับเราอยู่กับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ในวันนี้นะครับในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องของ ความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ ความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ สำคัญอย่างไร พระพุทธศาสนา เป็นศาสนาประจำชาตินะครับ ซึ่งคนไทยเราก็มีการเคารพนับถือพระพุทธศาสนามาตั้งแต่อดีตกาลนะครับ จึงมีวิถีชีวิตนะครับที่ผูกกับพระพุทธศาสนาอย่างแนบแน่นเลยก็ว่าได้นะครับ คนไทยเรา ใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ย นะล้วนแต่ ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ บางคนตื่นมาตอนเช้าทำบุญตักบาตรตอนเช้าทุกวันก็เกี่ยวข้องกับศาสนาแล้ว เรียกได้ว่าตั้งแต่เกิดจนตายเลยก็ว่าได้นะครับ พระพุทธศาสนามีความสำคัญอย่างไรนะครับ ความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ อันแรกเลยคือ พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติ คำว่าเอกลักษณ์คืออะไร ก็คือสิ่งที่บ่งบอกนะครับ ความเป็นตัวตนของเรานะครับ คนไทยเนี่ย เรา มีความใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามากนะครับ จนก่อให้เกิดวิถีชีวิตนะครับ การดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยจึงเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับ มันเลยก่อให้เกิดในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมขึ้นมา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเรา เช่นเรื่องของการไหว้นะครับ การไหว้ก็เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยของเรานะครับ ซึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของนะครับลักษณะนิสัยจิตใจของเรานะครับ ซึ่งเป็นคนที่มีเมตตากรุณานะครับ คนไทยเป็นคนที่มีนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ก็ล้วนแต่มาจากการหล่อหลอมจากหลักธรรมของพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นนะครับอันแรกนะครับ พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ต่อมานะครับ พระพุทธศาสนาเป็นรากฐานและมรดกทางวัฒนธรรม คำว่ามรดกทางวัฒนธรรม ก็คือสิ่งที่สืบทอดต่อๆกันมา ซึ่งคนไทยเราเนี่ย มีความผูกพันกับพระพุทธศาสนามากอย่างที่บอกนะครับ จึงเกิดเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมนะครับขึ้นมา เช่นในด้านของศิลปะนะครับ สถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรมต่างๆเนี่ยล้วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับ การสร้างวัดวาอารามต่างๆ การปั้นพระพุทธรูปบูชานะครับ ก็ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน ด้านของประเพณีนะครับ ประเพณีก็ถือได้ว่าได้รับอิทธิพลจากศาสนาเลยเนาะยกตัวอย่างง่ายประเพณีสงกรานต์นะครับ ประเพณีเข้าพรรษาอย่างนี้นะครับ ก็จะมีการแห่เทียนเข้าพรรษาถือว่าเป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ชาวพุทธส่วนใหญ่เราจะนิยมทำในวันสำคัญต่างๆนะครับ ด้านภาษาแล้วก็วรรณคดีนะครับ ในเรื่องของภาษานะครับ ภาษาไทยเราเลยถ้านักเรียนศึกษาดีๆนะนักเรียนจะทราบได้ว่าส่วนหนึ่งเนี่ย มันมาจากพื้นฐานเลยก็คือมีเรื่องของภาษาบาลีสันสกฤตเข้ามาซึ่งก็เป็นภาษาที่ใช้ในพระพุทธศาสนาอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็ ทำให้มีการเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของภาษาและวรรณคดีเช่นเรานำมาแต่งเป็นวรรณคดีต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นสุภาษิตพระร่วงนะครับแล้วก็ไตรภูมิพระร่วงต่างๆมหา เวสสันดรชาดกอ่าก็ถือว่าเป็น นะครับวรรณคดีที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับ อ่าต่อมา พระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจ นะครับของชาวพุทธโดยมีวัดเป็นศูนย์กลาง อ่ะทำไมต้อง ยกตัวอย่างวัด อ่าแน่นอนครับพระต้องอยู่วัดอยู่แล้วนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ในการที่จะ ร่ำเรียนวิชานะครับหาความรู้ต่างๆเนี่ย มันยังไม่มีโรงเรียนครับ ดังนั้นผู้ที่มีความรู้ในสมัยนั้นนะครับก็คือพระสงฆ์ถ้านักเรียนอยากจะศึกษาเล่าเรียนนะครับนักเรียนก็ต้องไปเรียนกับพระสงฆ์นะครับซึ่งท่านก็จะสอนอยู่ที่วัดนะครับได้เรียนรู้นะครับ ความรู้ต่างๆแล้วก็ในเรื่องของการปฏิบัติการใช้ชีวิตนะครับซึ่งพระสงฆ์เนี่ย ท่านเป็นผู้อยู่ในศีลธรรมอยู่แล้วท่านก็จะสอดแทรกในเรื่องของหลักธรรมนะครับการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตต่างๆนะครับเข้าไปนะครับทำให้คนสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคุณธรรมนะครับเพราะว่าได้ศึกษาเล่าเรียนกับพระนะครับใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนานั่นเองเนาะโอเค นะครับ พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทย อ่า พัฒนาชาติไทย อืม ในการที่จะพัฒนา อะไรสักอย่าง ก่อนอื่นเลย ต้องเริ่มจากที่ตัวเราก่อนครับ อ่า พระพุทธศาสนานะครับหรือว่าหลักธรรมคำสอนต่างๆที่มีในศาสนาของเรานะครับก็เป็น คำสอนที่ ครอบคลุมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาชาติไทยก็เหมือนกันนะครับพระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทยก็คือ กฎหมายกฎระเบียบข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆเนี่ย อ่าก็อาจจะมีรากฐานมาจาก คำสอนของพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้เช่นการลักขโมยถือว่าเป็นบาปนะครับ กฎหมายก็มีในเรื่องของการลักขโมยก็มีโทษปรับจำคุกอ่านี่ก็คือที่เกี่ยวข้องนะครับ พระมหากษัตริย์ไทยทรงนำหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาเนี่ยมาใช้ในการปกครองบริหารประเทศนะเราอาจจะได้ยินในเรื่องของหลักทศพิธราชธรรมนะครับที่ พระมหากษัตริย์ท่านใช้ในการปกครองประเทศก็เกี่ยวข้องกับศาสนาอีกนะครับ ต่อมา ศาสนิกชนชาวไทยเนี่ยได้นำหลักธรรม ในพระพุทธศาสนาเนี่ยมาใช้ในการ พัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็สังคมให้สงบสุขนะครับดังนั้นศาสนาจึงเป็นหลัก ธรรมนะครับที่สำคัญในการพัฒนาชาติไทยนะครับนั่นก็คือความสำคัญของพระพุทธศาสนา เนาะอ่ะเดี๋ยว ต่อไปนะครับ ครูมี วิดีโอนะครับที่อยากจะให้นักเรียนศึกษานะครับเป็นวิดีโอสั้นๆเนาะอยากให้นักเรียนตั้งใจรับชมนะครับ
วันและเวลาที่ผ่านไปรอได้ไหมให้ฉันใช้เวลาที่ฉันมีจากตรงนี้แม้เสี้ยวนาทีให้เป็นคนดีที่ได้ทบทวน รอบนความหวังที่เป็นโอกาสสักครั้งให้ฉันได้ลืมตาอีกสักที แต่จากนี้ ชีวิตที่มีถูกปิดบัญชีไม่เหลือแม้โอกาสแก้ตัว อีกครั้ง
มาทำอะไร
จะได้ไหม ที่รัง ที่คอยดึงฉันไว้จากความมืดมนกับความเสียใจ
โอ้
วิดีโอนี้ความยาวประมาณ สิบสอง นาทีนะครับอยากให้นักเรียน
เอานานปะ
นะครับลองรับชมดูเพราะว่า
โอ้ไม่นานไม่นานครึ่งชั่วโมงเอง
โอเคไม่นาน
ค่อนข้างจะมีข้อคิดที่ดีนะครับ
ทศ เอ้า เรามาคนเดียวเหรอ
เออดิ
เราเห็นบาลีบอกจะมาก่อน
เหรอ
อ่ะรอนานปะ
ไม่นานนะครึ่งชั่วโมงเอง
โอเค ไม่นานนะ
ประชด
เอา
ทำไมประโยคเมื่อกี้เหมือนเคยได้ยินแล้วเลย เออ
เดี๋ยวจบ
ไหนลองดูซิว่าวันนี้เดอะแก๊งเราแต่งตัวกันยังไงบ้าง
คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีคำถามนะครับช่วงท้ายนะ นักเรียนอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับ
เสื้อ รุ่น Limited Edition เจ็ดพันหนึ่ง กางเกงเนี่ย รุ่นเดียวกับนักแสดงฮอลลีวูด หมื่นสองพัน นาฬิกาเนี่ย รุ่นดำน้ำบนดาวอังคารได้ สามหมื่นห้าพัน แล้วก็รองเท้า แปดหมื่น รวมกันก็ แสนสามหมื่นห้าพันกว่า
เสื้อ มองกะละเมอหกพัน กางเกง ไซยองกะโลก สองหมื่นเจ็ด แล้วก็นาฬิกา จีชาร์ป สองหมื่นห้า รองเท้าประมาณห้าหมื่น แล้วก็กระเป๋าประมาณสองหมื่นเจ็ด เอ่อเท็ดดี้คุงนี่ประมาณ พันห้า ชิวๆเงินเศษ
เสื้อลาคอเจ็ดพันสี่ กางเกงเวอร์ลาเซ่เก้าพัน นี่ กระเป๋าคอนแวนพันหนึ่ง แล้วก็นี่เป็นเทนเลย ดอกตะมุตะมิ พันสี่ นาฬิกา โลงขนเหล็กสี่หมื่นสี่ รองเท้าไม่อยากจะโม้นะสี่หมื่นเจ็ด
สุดท้าย วันนี้ ข้าก็ชนะเหมือนเดิมสินะ <laughs>
ก็พ่อแม่แกมีตังค์อะพ่อแม่ใช้แค่ขายรถ สู้เองไม่ได้หรอก เออว่าจะถามมานานแล้ว พ่อแม่แกทำงานอะไรอะ
เออก็เออขายเสื้อแบรนด์เนมทั่วไปอะแหละเออสู้พวกแกไม่ได้หรอกว่าแต่ ไปกินอะไรกันดีอะ
ชาบูก็ได้อยากกิน
ชาบูเหรอ กินของนี่มันธรรมดาธรรมดาก็ได้มั้ง
เฮ้ยคนมีตังค์อย่างเราอ่ะมันต้องกินอะไรที่แบบ รวยๆแพงๆเหมาะสมเออ
อืม
นี่รวยๆแพงๆ แต่นัดไปเดินที่หนองจอกเนี่ยนะ คนมีตังค์ถ้าเกิดอยากจะโชว์ต้องเดินไปสยามไม่ใช่ไง
โอ้นี่ก็แค่ซ้อมเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ นู่นเลยไปสยาม
นี่จะเถียงกันอีกนานไหมเนี่ยหิวแล้วนะ
เออไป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  ไปเลยไปเลย พี่ครับมีอะไรแพงๆขายมั่ง
เฮ้ย ไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง เสียมารยาท เดี๋ยวฉันจัดการเอง
มีนักเรียนครูเป็นอย่างนี้บ้างไหมเนี่ย
นี่แกสั่งอะไรไปบ้างเนี่ย
ก็ไข่เจียวผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็ไก่ทอดแค่เนี้ย
เฮ้ย นี่มันเมนูราคาถูกทั้งนั้นเลยนะ
กินข้าวเนี่ย จะสามสิบหรือว่าสามพันมันก็อิ่มท้องเหมือนกันปะ
อืมพูดถูกพูดถูก
นี่ นับวันอ่ะแกชักจะเอาใหญ่แล้วนะ ไปเอาคำพูดพวกคนไม่มีตังค์มาใช้ได้ไง
เฮ้ยนี่จะตีกันทำไมเนี่ยหิวแล้วนะ
ครับครับไม่พูดแล้วก็ได้
ถ้ามันพูดอยู่นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งเนี้ย ฉันจะใส่ชุดแบรนด์เนมมาจัดมาชุดใหญ่เลย เดี๋ยวได้หงายแน่
ได้ ถ้าพรุ่งนี้ใครแต่งตัวถูกสุดนะ เลี้ยงข้าว
แกท้าเองนะ อย่ายอมนะเว้ยซินมี
เชิญ เอาดิ
ได้เดี๋ยวเจอ
เออเออ อ๋ออาหารมาแล้ว โอ้ พยายามว่าวันนี้ ไก่ทอดก่อนแล้วกัน ทางสะดวก เอ้า แล้วข้าวของหายไปไหนหมดเนี่ย ตู้ฉันวางของ ฮะ อะไรอ่ะ
ไปไหนมา แล้วนี่แกเอาเสื้อที่ขายไปใส่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม จะบ่นก็บ่น แต่ว่าข้าวของหายไปไหนหมดอ่ะ
นี่แกไม่รู้จริงดิ แต่คงไม่แปลกหรอก ฉันน่ะโทรหาแกตั้งหลายสายแต่แกไม่รับสักสายหนึ่ง
โอ้ไม่ได้รับสามสิบสาย นี่ถ้าเห็นก่อนถึงบ้านนึกว่าบ้านไฟไหม้นั่นน่ะ
ตอนเนี้ย พ่อแม่โดนจับข้อหาขายของก๊อฟเนี่ยแหละ ก็เลยเอาของไปจำนำหมดแล้วเพื่อจะหาเงินประกันตัวไง
เอ้าแล้ว พี่มาทำอะไรที่เนี่ยทำไมไม่ดูพ่อแม่อะ
กลับมาเอาเอกสารนั่นดิจะไปให้ตำรวจที่สอนอะ จะไปด้วยไหม
อืม พี่ไปเหอะผมรออยู่เนี่ยแหละตอนกลับจะได้ให้แม่ซ้อนมอเตอร์ไซค์กลับมาด้วย
เออเออ
โอ้ย ก็ตก
แกโทรติดปะ
ไม่ติดอ่ะส่งข้อความก็ไม่ก็ไม่รับเนี่ยไม่อ่านด้วย แล้ว แปลกเนาะปกติมันไม่เคยปิดเครื่องนะ
อืม ไปตามกันบ้านเลยไหม
รู้บ้านมันเหรอ
ไม่รู้อ่ะแล้วจะเอายังไงทีเนี้ย
รอไปก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยว ถ้าไม่มาก็ แยกกันเลย ไม่รับอีกแล้ว เอาไงดีอะบาลิ จะไปหาอะไรกินหรือว่ากลับบ้านเลยดี
ก็อยากกลับบ้านนะแต่หิวอ่ะ
หุ่นยังแกไม่น่าหิวบ่อยขนาดนี้นะ
เออนะไปเถอะ นะ
เออไปไปไปรีบเถอะฝนตกด้วยเนี่ยโอ้
ไป
ยังมีก็ไม่มา เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนั่นซินมีปะ
เออใช่จินนี่ จินนี่
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ย จะจะไปไหน
เฮ้ย
เอาเลย จะบ่นจะดูถูกอะไรก็ เชิญ
อะไรของแกเนี่ย ฉันแค่งงเฉยๆเพราะอยู่ดีๆอ่ะแกก็หายไปใช่ป่ะ
อืม
แล้วจะทำไมอ่ะ แกก็เห็นฉันแล้วเนี่ยว่าฉันเป็นคนยังไง
บ่นอะไรของแกเนี่ยแกคิดว่าฉันคุยกับแกเพราะชุดที่ใส่พวกนี้เหรอ
ก็เออดิเออ ฉันมาไม่ได้หมายถึงว่า ฉันคุยกับแกเพราะว่าแต่งตัวดีๆแบบนี้ไง
จริงใจดีเนาะ ฉันไม่มีข้อแก้ตัวเลยนะ แต่ถ้าแกเห็นฉันเป็นแบบนี้แล้ว หลังจากนี้ก็แยกย้ายนะ
เฮ้ยไม่เอาดิ งั้นเอางี้พรุ่งนี้ตอนสิบโมงเช้า แกมาเจอกับฉันสิบโมงโอเคนะเข้าใจนะ
ถ้าเกิดว่ามันลำบากพวกแกก็ อย่าเลย ฉันออกจากแก๊งพวกแกก็ได้นะ
เอาหน้าฉันพูดอยู่แกก็ทำตามเข้าใจปะ
แต่ฉันไม่เข้าใจอะ
เฮ้ยไอ้นี่เออาร์แล้วก็ขัดเออาร์แล้วก็ขัด ขัดอยู่นั่นแหละ
เข้าใจก็ได้ครับ
โอ้ โอเคนะ
ขอตัวนะ
โชคดี
เรื่องอะไรอ่ะ ยังไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ย บอกให้ไปรอป้ายรถเมล์ทำอะไรที่นี่เนี่ย อ๋อหิวข้าวใช่ปะ
อืม ไปไปกินข้าวกัน
เดี๋ยว ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่แหละวูดูเนี่ยร้านวูดูเนี่ย
เฮ้ย นี่มันร้านดังย่านหนองจอกเลยนะ ไหนบอกคอนเซ็ปต์วันนี้คือไม่มีตังค์
อืม เอ่อ คอนเซ็ปต์วันนี้คือไม่มีตังค์ใช่ไหม ร้านเนี่ยเขาขายของถูก
อ๋อ
เจ้าของร้านก็ใจดีจะสั่งแล้วก็สั่งแต่ต้องจ่ายตังค์นะไม่ฟรีนะ
อ๋อ
เออขอโทษนะไม่อยากขัดจังหวะให้เสียบรรยากาศแต่ว่า ใครจ่ายอ่ะ
ก็กฎเดิมใครแต่งตัวโทรมที่สุด เลี้ยง
เฮ้ยฉันเหรอ
ฉันเนี่ยแหละ
อ๋อ
ฉันเลี้ยงเอง
อ๋อ
เตรียมตังค์มาเยอะ
เออจริงๆไม่ต้องไปร้านหรูขนาดนี้ก็ได้นะ
เอาหน้าถือว่าเรามาฉลองมิตรภาพร่วมกัน ปะ
ยุงกัดแล้วเนี่ย
อืมหิวข้าวแล้ว ทำใจร่มๆ
สั่งได้ทุกอย่างใช่ไหม
ที่ผ่านไปรอได้ไหมให้ฉันใช้เวลา
ถ้าไม่อยากพลาดละครตอนใหม่ๆของพวกเราเนี่ย อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ อ้าว แม่ซอ บีดอกีฮีมยีหวังบังเฮมานี่สิ มาสินี่อัลลอฮ์มากดกันเร็ว มากดกันสิอัลลอฮ์ไปไหนล่ะน่ะ ไปไหน มากดกันก่อนเร็ว
จบแล้วครับนักเรียนสำหรับวิดีโอ นะครับที่ให้ดูไปสักครู่นะครับ ชื่อเรื่องคือเพื่อน ราคาเท่าไหร่ <laughs> เป็นไงบ้างครับได้ข้อคิดอะไรไหมจากเรื่องนี้ที่รับชมไป เดี๋ยว สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียน ทำคำถามทบทวนนะครับคำถามทบทวน นะในวิชาสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมนะครับเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับคำถามมีข้อเดียวครับนะครับให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับ วิชาสังคมได้เลยนะครับคำถามถามว่าเพราะเหตุใด จึงกล่าวว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทย นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับกับคำกล่าวนี้นักเรียนก็สามารถอธิบายนะครับและตอบคำถามได้ลงในสมุดได้เลย นะครับ ถ้านักเรียนมีความสงสัยนะครับในบทเรียนเนื้อหาอะไรนะครับนักเรียนสามารถ นะครับ ถามคุณครูนะครับหรือว่าฝากถาม ฝากกับคุณครูประจำชั้นมาถามคุณครูก็ได้นะครับโดยตรงได้เลยนะครับโอเคก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขนะครับแล้วก็ ห่างไกลจากโรคนะครับภัยต่างๆนะครับโอเคสวัสดีครับ